สวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาคุยกันในเรื่องของบ้านเลขที่กันนะคะวันนี้ บ้านเลขที่ใดอยู่แล้วมั่งคั่งร่ำรวยกันนะคะ เป็นสิ่งที่มาเสริมดวงชะตาของเราเท่านั้นเองนะคะแต่ก็มีความสำคัญเหมือนกับชื่อของเราเนี่ยสามารถบ่งบอกถึงการดำเนินชีวิตของเราได้บ้านเลขที่ก็เช่นกันบ่งบอกถึงบ้านหลังนั้นแล้วก็จะสะท้อนไปถึงผู้ที่เข้าไปอยู่อาศัยในบ้านหลังนั้นนะคะ อาจารย์เนี่ยจัดมาสี่ชุดนะคะว่าบ้านเลขที่ทั้งสี่ชุดเนี้ยอยู่แล้วมั่งคั่งร่ำรวยแต่ไม่ใช่ว่าเลขที่บ้านอื่นอยู่แล้วไม่มีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยนะคะทุกคนมีบุญและบาปเป็นสิ่งที่ประกอบกันขึ้นมาให้เรามีชีวิตที่แตกต่างกันนะคะเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมของเราได้แต่เราสามารถที่จะหาสิ่งดีๆให้กับชีวิตของเราได้เมื่อเราเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้นะคะไม่ใช่เกิดมาเพื่อรับกรรมแต่เกิดมาเพื่อแสวงบุญนะคะเพื่อจุดกำเนิดในชาติหน้าของเราจะได้ไม่เป็นแบบชาตินี้หรือแย่กว่าชาตินี้นะคะ ดาวที่ทำให้เรารวยหรือมีโอกาสรวยเนี่ยก็คือดาวพระศุกร์เลขหกนะคะกิเลสสมบัติคือดาวพระศุกร์นะคะเพราะฉะนั้นเป็นดาวแห่งทรัพย์สินเงินทองนะคะและดวงเมืองดวงโลกเนี่ยก็จัดให้ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะคะและเจ้าเรือนความรักด้วยเพราะฉะนั้น ถ้าการเงินดีความรักถึงดีไงนะคะจะตามกันมานะคะแต่ก็อยู่ที่อิทธิพลของดาวหลายๆดวงด้วย แต่ในที่นี้นะคะดาวที่โดดเด่นในเรื่องของการที่จะให้บ้านเนี่ยอยู่แล้วมั่งคั่งร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุขได้เนี่ยดาวพระศุกร์เนี่ยเลขหกเนี่ยมีโอกาสที่จะช่วยเราได้นะคะเพราะเราอยู่ทางโลกิยะกันนะคะเราไม่ได้บวชถ้าบวชเราก็ดาวพฤหัสบดีนำเลยดาวพระมฤตยูดาวพระเกตุดีนะคะดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเร้นลับห้าศูนย์เก้านะคะแต่ทีนี้ว่าถ้าดาวพระศุกร์องค์เดียวเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเราจะรวยหรือไม่รวยเราจะดีหรือไม่ดีเราจะต้องมีดาวที่มาประกอบกับดาวพระศุกร์ด้วยนะคะอย่างเช่นห้า หกอย่างเงี้ยดาวพระศุกร์คือดาวแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยแล้วเราทำเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยแต่เราไม่เห็นรวยสักทีนะคะเราต้องมีดาวพระพฤหัสบดีมาเปิดทางให้เรานะคะเพราะฉะนั้นพอดาวพระพฤหัสบดีมาห้า หก หก ห้าเนี่ยเราก็มีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยเพราะฉะนั้นดาวชุดนี้จึงเป็นดาว แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยชุดหนึ่งแล้วเนื่องจากเป็นดาวศุภเคราะห์ด้วยเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้หรือบ้านหลังนี้สะท้อนถึงความอยู่เย็นเป็นสุขอุดมสมบูรณ์ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะเลขสี่ชุดที่อาจารย์ให้ไว้นะคะหนึ่งห้าสองสี่สามหกห้าหกนะคะห้าหกเนี่ยอาจารย์คุยไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะว่าใครมีบ้านเลขที่อันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านเลขที่ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์เนี่ยอยากรวยนะอยากรวยจิตใต้สำนึกบอกเราแล้วว่าเราเนี่ยจะต้องพบกับสิ่งที่ดีงามความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยรวยเงินทองรวยทรัพย์สินรวยความดีงามรวยความสุขนะคะเราอย่าไปมุ่งแค่เงินอย่างเดียวนะคะเพราะว่าชีวิตของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินอย่างเดียวนะคะรวยความรักรวยความสุข รวยเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยนะคะรวยคุณธรรมความดีงามนะคะเพราะฉะนั้นห้าหกเนี่ยจึงเป็นเลขที่บ่งบอกหรือเลขที่สะท้อนถึงความดีงามความสวยสดงดงามความสุข ของชีวิตนะคะเป็นเลขของดาวศุภเคราะห์เป็นเลขในทางขาวสะอาดและสดชื่นเพราะฉะนั้นบ้านเลขที่ที่มีห้าหก อยู่ท้ายนะคะถือว่าเป็นบ้านเลขที่ที่ดีบ้านหนึ่งทีเดียวนะคะสวยทั้งทางโลกิยะและโลกุตตรธรรมนะคะต่อไปนะคะ ชุดแรกเลยคือหนึ่งห้านะคะหนึ่งห้าจะสังเกตเห็นว่าเป็นดาวคู่มิตรนะคะเป็นดาวคู่มิตรชุดแรกเลยนะคะดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่เนี่ยจะเกิดแต่สิ่งที่ดีงามสะท้อนถึงความเจริญความก้าวหน้าในด้านความดีงามและคุณธรรมนะคะและรวมกันได้ดาวพระศุกร์เลขหกอีกนะคะถือว่าเป็นเลขที่งดงามยิ่งนักที่จะทำให้บ้านหลังนี้หรือคนในบ้านหลังนี้ได้พบกับคนดีของดีสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขและมีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยแน่นอนเพราะรวมกันได้ดาวพระศุกร์นะคะ ชุดต่อไปนะคะสองสี่เลยนะคะ สองสี่รวมกันได้อะไรได้หกนะคะเป็นดาวคู่มิตรชุดที่สองนะคะ ดาวพระจันทร์เนี่ยคือดาวธาตุดินดาวพระพุธคือดาวธาตุน้ำนะคะ ดินกับน้ำที่เหมาะสมเนี่ยทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารเกิดขึ้นนะคะพระแม่ธรณีสดชื่นเลยต้นไม้ต้นไร่งามเลยนะคะเพราะฉะนั้นจึงบ่งบอกถึงทรัพย์สินเงินทองที่งอกงามขึ้นแน่นอนเลยนะคะมีมิตรภาพที่ดีพบสิ่งดีของดีคนดีเข้ามาสู่ในชีวิตนะคะรวมกันได้เลขหกก็จะเป็นเสน่ห์แก่เจ้าชะตาอย่างยิ่งเลยนะคะชุดต่อไปนะคะคือสามหกนะคะก็เป็นดาวคู่มิตรอีกชุดหนึ่งนะคะสามหก หนึ่งห้าสองสี่ สามหกนะคะ หกนี่โชว์เลยนะคะ สุขปากหวานอังคารรับเอา และรวมกันได้ดาวพระเกศดาวแห่งเทพเทวาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเจ้าชะตาอีกนะคะ ในกรณี หนึ่งห้าห้าหนึ่ง สองสี่สี่สอง เนี่ยจะมีอิทธิพลที่คล้ายคลึงกัน แต่สามหกกับหกสามเนี่ยจะไม่คล้ายกัน เพราะว่าพอสามหกเนี่ยสุขปากหวานอังคารรับเอาเนี่ยจะพบสิ่งดีๆแต่ต้องมีการต่อสู้เพื่อที่จะได้สิ่งดีๆนั้น หรือจะได้ทรัพย์สินเงินทองนั้น แต่หกสามเนี่ยคือเรามีทรัพย์สินเงินทองหรือมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินเงินทองจากฟ้าประทาน เพราะว่าดาวพระศุกร์ก็คือน้ำฝนน้ำที่มาจากฟ้านะคะฟ้าสั่งมาว่าให้รวยนะคะ แต่ถ้าเป็นสามอยู่ข้างหลังคือหกสามเนี่ยสามคือธาตุลมนะคะ รวยแล้วจะมีเรื่องใช้จ่ายสูงเยอะมากหรือเงินนั้นมีโอกาสปลิวไปได้นะคะ แต่ถ้าสามหกเนี่ยมีดาวพระศุกร์ดาวแห่งการเงินปิดไว้นะใช้ยังไงก็ไม่หมดนะคะ นี่คืออิทธิพลของสามหกกับหกสามนะคะ ดาวชุดสุดท้ายที่อาจารย์ให้ไว้ที่ทำให้เรามีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยและพบสิ่งที่ดีงามนะคะ คือห้าหกนะคะ อันนี้เป็นสุดยอดเลยนะคะ ดาวพระศุกร์เนี่ยมีกำลังดาวพระจันทร์เป็นบริวารถึง ยี่สิบเอ็ด องค์นะคะ และดาวพระพฤหัสบดีถึง สิบเก้า องค์รวมกันมากที่สุดเลยนะคะ สี่สิบ องค์นะคะ เพราะฉะนั้นดาวศุภเคราะห์ทั้งสององค์เนี่ยยิ่งใหญ่นักหนาจะสวยทั้งทางโลกและทางธรรม เลขทั้งสี่ชุดนี้นะคะ ถ้ามีโอกาสใช้ให้รีบใช้เลยนะคะ มีโอกาสเลือกให้เลือกเลยนะคะ อย่างเลขทะเบียนรถเราเลือกได้ เลขที่บ้านเราเลือกได้นะคะ ถ้าเกิดมีมากกว่าสองตัวเลขนี้นะคะ เราก็เอาสองตัวเลขนี้ไว้ท้ายเลยนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ย จุดสุดท้ายหรือการตัดสินใจสุดท้ายของเราเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีงาม หรือจะปิดงานของเราให้อย่างงดงามนะคะ มีการสงสัยว่า เอ๊ะ ดาวคู่มิตรเนี่ยมันมีถึงสี่ชุด ทำไมให้แค่สามชุด หนึ่ง ห้า สอง สี่ สาม หก เจ็ด แปด ทำไมเจ็ด แปดไปไหนนะคะ เรามาวิเคราะห์กัน เจ็ด แปดเนี่ย เป็นดาวบาปพระเคราะห์ทั้งคู่นะคะ เจ็ดคือดาวพระเสาร์ ดาวเสาร์โทษทุกข์ ธาตุไฟ ไฟสุมขอน เพราะฉะนั้นชีวิตก็จะมีปัญหารุมเร้านะ เป็นคนค่อนข้างตะหนี่ถี่เหนียว เป็นคนคิดมากนะคะ เรียกว่าเหมือนไฟสุมซวงอย่างนั้นเลยนะคะ มีแต่ความร้อนอกร้อนใจ ปัญหาเก่ายังไม่ไป ปัญหาใหม่มาแล้ว อย่างนี้เลย ดาวพระราหูมัวเมาลุ่มหลงพระราหู ชีวิตอยู่กับความมัวเมามืด อย่างนี้เลย เพราะฉะนั้น หาทางออกให้กับชีวิตไม่ได้แต่จะสังเกตเห็นได้ว่าพระราหูเนี่ยไม่คบใครนอกจากคบเพื่อนของตัวเองคือเกิดพระราหูด้วยกันกับคบพระเสาร์เท่านั้น เพราะฉะนั้นดาวคู่เจ็ดแปดเป็นเพื่อนรักกันแต่เป็นคู่เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะคะต่างคนต่างยิ่งใหญ่ จริงๆความรักที่เขาให้แก่กันเนี่ยเป็นความรักขนาดให้บ้านให้เมืองกันเลยนะคะมาใหม่ๆจะไปอยู่ที่ไหนนะก็มาช่วยพระเสาร์นะที่ราศีกุมพระเสาร์เห็นเอ๊ะพระราหูนี่ใช้ได้ขยันขันแข็งก็เลยยกบ้านยกเรือนให้นะคะคือราศีกุมแต่ตัวเองก็ยังมีสิทธิ์อยู่นิดๆเหมือนกันนะคะในราศีนี้นะยังมีอิทธิพลอยู่เพราะว่าถือว่าเป็นบ้านเพื่อนรักนะคะแต่โจรกับโจรเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็ไม่ยอมกันเหมือนกันในส่วนลึกๆเพราะฉะนั้นความซื่อสัตย์เนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดก็ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้บ้างอาจารย์จึงไม่ได้ให้ไว้ในที่นี้แต่ไม่ใช่ว่าบ้านเลขที่เจ็ดแปดไม่รวยนะเจ็ดแปด เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดรวมได้สิบห้าแล้วก็รวมได้หกอีกเห็นไหมแต่ที่มาเนี่ยมาจากดาวบาปพระเคราะห์นะแล้วก็เจ็ดแปดเก้ารวมกันที่ยี่สิบสี่อีกเนี่ยสวยนะคะแต่ที่มามาจากความทุกข์ความวุ่นวายความไม่รู้จักหยุดจักพอเพราะฉะนั้นบ้านที่มีเลขเจ็ดเลขแปดเนี่ยจะมีโอกาสในเรื่องของคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลการเป็นหนี้เป็นสินหรือปัญหาต่างๆเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นการที่เรามีดาวสุภเคราะห์เป็นเลขที่บ้านเนี่ยมีโอกาสก็ให้ทำซะนะคะหนึ่งห้าสองสี่สามหกห้าหกนะคะในกรณีที่เราเนี่ย ไม่สามารถจะใช้เลขในสี่ชุดได้คือถ้าเราเกิดวันอาทิตย์นะคะเราก็หลีกเลี่ยงเลขหกถ้าเกิดวันจันทร์หลีกเลี่ยงเลขหนึ่งเกิดวันอังคารหลีกเลี่ยงเลขสองเกิดวันพุธหลีกเลี่ยงเลขสามเกิดวันเสาร์หลีกเลี่ยงเลขสี่เกิดวันพฤหัสบดีหลีกเลี่ยงเลขเจ็ดเกิดวันพระราหูพุธกลางคืนหลีกเลี่ยงเลขห้าเกิดวันศุกร์หลีกเลี่ยงเลขแปดนะคะครบแล้วนะคะที่ให้หลีกเลี่ยงนี้เพราะดาวนี้เป็นดาวกาลากินีของคนเกิดในแต่ละวันนะคะถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเพราะเราไม่ได้วิเคราะห์ดวงในการหาบ้านเลขที่เพราะว่าในบ้านหลังหนึ่งถึงเนี่ยอยู่กันหลายคนเลยนะคะเราก็ดูดูแล้วกันเอาเจ้าบ้านเป็นหลักก็ได้นะคะค่ะก็ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยได้พบกับเลขที่บ้านที่ดีกันทุกๆท่านนะคะหรือร้ายกลายเป็นดีด้วยดวงชะตากำเนิดของท่านและดาวจรด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ